อ่า มาแล้วนะครับ อันนี้ขอสโนว์สักกล่องแล้วกัน หาเบ็ดทอง แล้วก็สั่งไอ้ชุดใหม่ไปอีกอย่างละกล่องละไอ้อนาคตกับอะไรอดีตอะไรฮะ ดูที่ว่าจะมีอะไรเด็ด อ๋อเข้าใจว่าเพิ่งจะออก เพิ่งจะเปิดเมื่อวานนะปล่อย ไอ้ของน่าจะเปิดตัวเมื่อเมื่อวาน วันศุกร์ที่สิบห้า ของชอบมาวันศุกร์ผมซื้อ Shopee ไปนะ มีส่วนลดอยู่ นี่เรามาลุ้นฮัสซาสักสิบก่อนแล้วกัน <coughs> นี่ <coughs> โอ้ย คันจมูก อ่า เบ็ดทอง เบ็ดทอง ลุ้นเบ็ดทองดีกว่า ห้า ห้า แกะคนละสิบไปแล้วกัน รอกล่องใหม่มา ดูสิได้อะไร <coughs> มีอะไรที่เด็ดบ้าง เป็ดทองคำอ๋อบิบวับมาแล้ว โคทิมิรุ แมนคี ชิการโรโค พอดเดส จัดหาใบแรกของเรา โอ้โห เด็กคิง อย่างเป็นที่การ์ดอาแทบไม่ต้องลุ้นเพราะไม่มีอะไรดี มีเซเกรฟมั้งที่พอจะมีราคา เซเกรฟ ไม่มีเลยครับ โดมิเรอร์ ยามิคาราซึ อามาคาจิ ฮาวจิระ แล้วก็อามือกา เจ้านกดำ <coughs> เบ็ดทอง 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 ทองขอ เอส เอ อาร์ สักใบนะ โอ้โห คิรามิ โคโคการะ เซโก มาทิฟ มาพิทิฟ โอ้โห กาดอยู่ เอาภูเขาหิมะ หายนะ <coughs> โอ้โห ไปละ ยังไม่มีอะไรพิสดารออกมาครับ <coughs> โอ้ วิบวับ ชิการโรโคอีกแล้ว โนกอจิ โกซิมู ออริเวอร์ซัลเอเนจีการ์ดอาร์อ้าวเซเกรฟ นี่ไง บอกว่าใบนี้พอมีคนเอาไปเข้าเล่นเด็กได้นะครับ <coughs> อ๋อ มันมีพวก เอ เอ งานอาร์ต เซเกฟ เซโกนี่ อารุคุจิระ อันนี้ไม่มีนะ ยารุคิโมโนะ โซโด มาริลิว แล้วก็โกทิรูเซล เอ๊ะ เหมือนใบนี้ไม่เคยเห็นเลยเว้ย ไม่มีใครใช้นะ อีกห้าห่อ โอ๊ย โอ๊ย ผมเจ็บเท้า <laughs> ข้อเท้าพลิกนะครับ เซโก อ๋อ วับมาอีกใบแล้ว อาโนะคุสะ แมนคี โกทิลูเซล การ์ดอา มิมิซึซึ อย่างแย่ การ์ดอาออกมารัวๆ <coughs> ไม่อยู่ครับ โดมิเลอร์ มิตสึฮันนี่ ยามิคาราสึ ฮาวจิระ และก็ Reversal Energy อีกหนึ่งใบ เอ้า ใครโทรมาวะ ทำไมโทรมาแต่เช้าเลย ศูนย์สอง สี่หนึ่งเก้า อะไรไม่รู้ ไม่รับอะ ไว้ก่อน เซบิเอะ น่าจะโรงพยาบาลหรือเปล่า โคโคการะ อามามาอิโกะ อามาโจ การ์ดอาอีกครับ โอ้โห ยูกิโนโอ โอ้โห มีแต่อา อาล้วน สิบซองแรกน่าจะได้ก็ดี จะได้ไปลุ้นซองหลังๆเอา ทองมีไหมทองไหมไม่มีเลย อารุกุจิระ โนกอจิ ยูกิคาบุริ มาพิทิพย์ ภูเขาหิมะหายนะ โอ้โห ไม่ได้เบ็ดเลยวะ ขอเบ็ดธรรมดาบ้างก็ยังดีนะ มีเบ็ดราคาประมาณ แปดสิบห้าถึงร้อย โอ้โห ไม่มีเลยเว้ย มาริว นามาเคโร โอราทีฟ พอตเดส มาริลิว โอ้โห ไม่มีเลยเลย ได้อาล้วน สิบซองแรกของเราได้อาล้วน มีใบนี้ที่ดูมีมูลค่าสุด เซเกรฟนะครับ โอเค ไปลุ้นต่อพรุ่งนี้